สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการคนมีองค์
สวัสดีครับ คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
พระฤาษีผู้มีเมตตามหานิยม คนนิยมแล้วก็ชมแล้วก็รักใช่ไหม อันนี้พูดตรงๆนะ เพราะพระฤาษีเนี่ยมีฤทธิ์มีเดช สามารถทำลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีได้นะ
ทำเสน่ห์ได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ทุกอย่าง แต่ว่าท่านส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ได้เสน่ห์อะไรหรอก มันดูบุพกรรม ถ้าบุพกรรมได้ก็ถึงทำให้ แต่ถ้าบุพกรรมไม่ได้ก็ไม่ทำนะ
อืม
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook ครับ โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์นะครับนะ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ก็เรามาคุยกันถึงพระฤาษี ใครๆก็นิยม ใครๆก็ชม ใครๆก็รัก ด้วยว่าบังเกิดเมตตามหานิยม พระฤาษีเนี่ยเป็นผู้มีเมตตาสูง และเป็นผู้ที่ช่วยลูกหลานนะ ทุกตนทุกคนที่มาหาท่านไม่เคยปฏิเสธหรอกส่วนใหญ่แล้วอะท่านจะใจดีมาก อันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ที่เห็นมานานแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยกัน แต่ก่อนจะคุยกันตรงนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มบูชาครูก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอ
โอ
มพระบะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะ
มพระประโคนธมุนีเทวานะโมพุทธายะทุติยัมปีพระประโคนธมุนีเทวานะโมพุทธายะ
โทติยัมปีพระบะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะต
ตาติยัมปีพระประโคนธมุนีเทวานะโมพุทธายะ
ติยัมปีพระบะโคนทัพมุนีเทวานะโมพุทธายะ โอ
โอ
มพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ม ประสิทธิเมมหาราโภ
โทติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ทุติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
ตาติยัมปีนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ
โอมสีคเนสายนามหา
โอมสีคเนสายามหา โอมสีคเนสายามหา
โอมสีคเนสาย นามหา
โอมสีคเนสายา
โอมสีคเนสาย นามหานะสิทธิการิยะนะครับนะก็มีพระฤาษีเป็นต้น
มหา
พระฤาษีเนี่ยเป็นเจ้าแห่งเวทเป็นเจ้าแห่งมนต์นะพระฤาษีครอบเศียรถือว่าเป็นหน้าเป็นตาอันเป็นมงคลของท่าน อย่างองค์นี้ที่ท่านครอบเศียรก็เพราะว่าเพื่อเกิดสิริมงคลนะ พระฤาษีเนี่ยท่านมีเมตตาสูง แล้วท่านก็รักลูกหลานทุกคนนะที่อยู่ในสายของท่าน คือสายของท่านนี่ก็หมายถึงว่าคนที่นิยม พระฤาษีเพราะพระฤาษีหนึ่งเป็นคนแก่แล้วสองท่านรักลูกหลานใครเอาใจท่านท่านก็ช่วยหมดแหละใครมาหาท่านมีทุกข์มาถึงสำนักท่านนะนะท่านก็ช่วยหมดอันนี้พูดตามตรงนะ
อืม
อย่างพระฤาษีนารอดเนี่ยที่นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยท่านยิ้มเนี่ยพระฤาษีนารอดเนี่ยท่านใจดีนะดูหัวโตๆหน่อยแต่ท่านก็รักคนทุกคนนะใครมาหาในสำนักท่านเนี่ยท่านจะมาช่วยเสมอถามว่าช่วยเพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระฤาษีเนี่ยมีนิสัยขี้สงสารนะ นอกจากมีความขี้สงสารแล้วเนี่ย ท่านก็มีความเมตตา ท่านจะชอบสวดมนต์ภาวนาอยู่คนเดียวทุกวันน่ะแหละนะพระฤาษีเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งใครที่มีญาณบารมีพระฤาษีเนี่ย ผมก็ยินดีด้วยตรงที่ว่าท่านเป็นผู้บำเพ็ญนะพระฤาษีเนี่ยไม่ใช่ว่าพระฤาษีจะไม่สำเร็จเป็นอรหันต์นะพระฤาษีหลายๆองค์เนี่ยสำเร็จเป็นอรหันต์นะก็มีนะและอีกหลายๆองค์เป็นพระอนาคามีก็มีนะมีหลายๆองค์เป็นพระอนาคามีก็มีพ้นจากโลกไปแล้วก็มีพระฤาษีจริงๆอ่ะตอนแรกๆอ่ะก็ ท่านก็เหมือนกับเรียนมาเยอะ แล้วก็เป็นผู้ที่รู้ศาสตร์มีฤทธิ์มีเดชอย่างท่านอาจารย์โอเนี่ยท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญตำนานพระฤาษี ท่านยังเคยเจอพระฤาษีตัวเป็นๆเลย
อ๋อไม่เคยเห็นหรอก
ไม่เหาะมาไง
ก็ตอนที่นอนหลับไปหรือว่านิมิตก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ
ในนิมิต อ่า นะเออ
ช่วงนั้นนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะ
เออ
ชอบนั่งสมาธิมากเลยตอนเด็กๆเสร็จแล้วคราวนี้
อืม อืม
คือ
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งเห็นฤาษี
อืม
ในภาพเห็นขึ้นมาว่าเป็นหุบเขาที่มีต้นไม้อะนะ
อืม อืม
คือรูปร่างเหมือนตึกอะเหมือนตึกอะคือขึ้นไปตรงๆอย่างเงี้ย
อืม
เป็นตรงๆเป็นแท่งๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตรงเหมือนตึกอะแต่ว่ามีต้นไม้ปกคลุมหมดเลยนะคะ
อืม อืมอืม อืม ใช่
แล้วก็ ในนั้นน่ะ ในภาพนั้นน่ะอาจารย์โอเห็นฤาษีตนหนึ่งอะนั่งขัดสมาธิ เนี่ยแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
ใช่
นั่งขัดสมาธิแบบเนี้ยค่ะ
ใช่แล้วแล้วก็เหาะไปกลางอากาศ
แล้วก็เหาะนี่นั่งหลังตรงด้วยนะ
เออ
นั่งหลังตรงด้วยแล้วก็เหาะออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ย
ใช่
เหาะออกไปข้างหน้าอย่างเงี้ย เอาลงออกไปบนท้องฟ้าคือเป็นหุบเขาไง
อืม
นึกออกไหมแล้วก็เหาะออกไปข้างหน้าตรงๆอ่ะพอเราเห็นว่าเป็นอะไรแค่นั้นแหละ
อืม
เราก็ เหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาหรือว่าออกมาจากนิมิตนั้นเลย
ใช่ ซึ่งท่านอาจารย์โอ
ตอนนั้นก็คือว่ารับรู้ได้ว่าอ๋อเราอาจจะมีฤาษีในตัวคือเขาเรียกอะไรปกปักรักษาเราอยู่อะไรเงี้ยอืม
อืม ผู้บำเพ็ญชั้นสูงนะตำนานพระฤาษีจึงบังเกิดขึ้น ถามว่าพระฤาษีเนี่ยท่านมีเมตตาครับไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะใครจะไปใครจะมาก็ตามใครอยากจะเรียนกับท่านท่านก็สอนนะพูดตรงๆนะ
หืม
พระฤาษีเนี่ยใครอยากจะเรียนกับท่านท่านก็สอนแต่ท่านจะทดสอบจิตใจคนก่อน
ท่านท่านไม่ดูดวงก่อนเหรอหรือว่าท่านไม่เลือกคนสอนเหรอท่าน
ส่วนมากท่านจะดูลักษณะสามสิบสองประการเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของเอ่อเหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่พราหมณ์จะรู้กันคือดูคนแป๊บเดียวจะรู้ทันทีและดูมือและดูเท้าแค่นั้นเรารู้เลย
อืม
พระฤาษีเนี่ยมีความรู้เฉพาะของตัวเองเขาเรียกว่าลักษณะพยัญชนะสามสิบสองประการคือเมื่อก่อนนู้นน่ะเขาบอกว่าคนที่ตัดกิเลสได้ต้องดูที่รอยเท้าเขาบอกว่าองค์สมณโคดมเคยมีพราหมณ์ประเภทหนึ่งเจอรอยเท้าองค์สมณโคดมเนี่ยพราหมณ์ประเภทนั้นบอกว่าคนคนนี้ตัดกิเลสได้แล้วนี่ก็จะเอาลูกสาวไปยกให้ปรากฏว่าท่านไม่รับท่านบอกท่านรับไม่ได้พวกนี้ เสร็จแล้ว อย่างพระฤาษีเนี่ยท่านจดบันทึกพยัญชนะนะก็คือว่าเหมือนกับลักษณะมนุษย์เนี่ยสามสิบสองประการนะคือมันเป็นลักษณะจำเพาะที่พระฤาษีท่านรู้ของท่านอยู่แล้วแล้วพระฤาษีแต่ละองค์นะล้วนจะมีฤทธิ์มีเดชมีเมตตามหานิยม พระฤาษีจริงๆมีศีลอาจจะมีศีลแค่เพียงแปดข้อมีแปดข้อเท่านั้นนะคือไม่นอนบนที่นอนอันฟูกใหญ่นุ่มก็คือนอนบนแคร่นอนบนไม้ หลังนะ
ศีลแปดข้อ
ใช่ไม่ไม่ฉันอาหารเย็นไม่ฉันอาหารเย็นไม่ลูบไล้แป้งพระฤาษีเนี่ยเป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วก็มี
ไม่ดูนะจากกีตาวาดิกาวิสุกาทัศนาคือท่านไม่ดูการแสดงละครฟ้อนรำพูดตรงๆนะโดยจริงแล้วอะตั้งแต่แรกมา
ทั้งทั้งพวกร้องเพลงก็ไม่ได้
อืม ใช่
สวดมนต์ได้อย่างเดียว
แล้วพระฤาษีเนี่ย ท่านมีเมตตาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ท่านคอยช่วยลูกหลานเวลาจะบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมหรือว่าไอ้นี่การแสดงก็ตามก็จะต้องมีเศียรพระพิฆเนศ นะหรือพระฤาษี
เอาวงวงการบันเทิงบางคนก็ส่วนใหญ่ก็บูชาหรือปู่ฤาษีกันนะคะ
ใช่โดยมีท่านอาจารย์ท่านอาจารย์โอจะสวดบูชาปู่พระฤาษีให้ฟังสินะ
จากโอมพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะทุติยัมปีพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะตติยัมปีพระประโคนธรรมุนีเทวานโมพุทธายะ
อืม นะซึ่งเป็นการบูชาแบบง่ายๆไม่ต้องยากอะไร
อันนี้อันนี้อาจารย์ท็อปเป็นคนสอนนะบทเนี้ย
บทเนี่ยผมได้มาตั้งนานแล้วได้มาตั้งแต่ตอนที่เป็นคนทรงใหม่ๆเลยนะบทเนี้ยครูที่ทรงอะแกให้มา
แล้วมันก็มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเอ่อบทสวดประจำสำนักเรา
อาจารย์โอนะ
สำประจำสำนักเรา
อาจารย์โอ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปค่ะ
ก็คือว่าถามว่าท่านมีเมตตาไหมมีเมตตามากพระฤาษีเนี่ยพูดตรงๆนะ มีเมตตามากแต่ว่าถ้าพูดจริงๆคนชอบไปใส่ร้ายท่านหาว่าท่านไปทำคุณทำของทำอะไรคนพระฤาษีเล่นแร่แปรธาตุก็มีแต่ส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ทำอะไรใครหรอกนะพูดตรงๆพระฤาษีเนี่ยใจดีใจดีมีเมตตามหานิยม
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่ทุกสำนักที่มีฤาษีที่ทำของคุณไสย
ใช่ ส่วนใหญ่วิชาคุณไสยเนี่ยมันเป็นวิชาสายผีป่านะสายผีโพงต่างๆ
แต่แต่มีฤาษีที่ทำแบบนี้ไม่มีไหม
เขาก็ว่าอยู่ในป่าดงดิบลึกเป็นพวกบำเพ็ญเล่นแร่แปรธาตุของเขา
อย่างปู่ฤาษี อะไรนะปู่เสือเหรอใช่ไหม
ปู่เสือนี่นะท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุไงก็อย่างเช่นว่ามนุษย์สมสู่กับนางเงือกเนี่ยตอนจะขึ้นไปเจอท่านบนเขาก็จะเห็นภาพมนุษย์สมสู่กับนางเงือกนะเห็นเห็นแมวแมวตัวเท่าเสือ
อืม
ก็มีนะท่านแสดงให้ดูเฉยๆก็มีอย่างปู่เจ้าสมิงพรายนะเออก็ถ้าพูดตรงๆแล้ว
เออเออใช่ปู่เจ้าสมิงพรายไม่ใช่ปู่เสือ ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยค่ะอาจารย์ท็อป
อืม อืม
ในเรื่องลิลิตพระลออะที่ว่าเขาบอกว่าฤาษีเป็นคนทำเสน่ห์ให้จริงไหมคะ
ก็ใช่ก็ท่านท่านก็ทำให้เพราะว่ามัน
อ่ะอันนี้เป็นเรื่องเล่าหรือว่าเป็น
เป็นเรื่องจริงเอาเป็นเรื่องจริงเออ
เรื่องจริง เรื่องจริงเลย
เพราะว่าท่านดูท่านเปิดกระดานชนวนดูนับกระดานดวงดาวแล้ว บุพกรรมเนี่ยมันสมพงษ์แต่มันทำมาไม่สมบูรณ์จึงจำเป็นจะต้องช่วยถามว่าช่วยเพราะอะไรเพราะท่านมีเมตตามหานิยม
อืม
คือท่านมีเมตตาต่อสรรพสัตว์อยากจะช่วยให้เขาสำเร็จสำเร็จผล อย่างองค์ที่เป็นบรมครูหมอยานะหนึ่งในหมอยาเนี่ยคือปู่ฤาษีตาวัวนะอันนี้จริงๆหนึ่งในบรมครูหมอยาประเภทหนึ่ง
อ๋อเหรอ เรื่องปู่ชีวกกมารพัฒน์อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์ท็อป
อันนั้นคือจดบันทึกสูตรยาแต่ปู่
อันนั้นอันนั้นเขาเป็นฤาษีไหม
ก็เป็นจัดเป็นฤาษีประเภทหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าปู่ตาวัวเนี่ยถ้าพูดจริงๆอ่ะท่านอ่ะใช้เอ่ออะไรใช้เหมือนกับวัตถุวิเศษของท่านหรือเล่นแร่แปรธาตุคลึงที่ลูกตาแล้วเอาตาวัวใส่เข้าไปก็เลยมีหูมีหน้าเป็นวัวต้องสึกจากพระแล้วมาบำเพ็ญท่านเป็นเกลอกับปู่ฤาษีตาไฟ
อืม อืม
นะปู่ฤาษีตาไฟนี่นี่ท่านจะมีแบบตาที่สามอยู่กลางนราชหรือกลางหน้าผากนะพูดตรงๆว่า
อืม
มีฤทธิ์มีเดชมากนะแต่ว่าท่านจะออกแนวสงครามสงครามเพราะว่าลูกศิษย์ท่านนะทรยศท่านท่านเลยส่งวัวไป วัวไปเข้าไปในในบ้านเมืองของลูกศิษย์แล้วก็ระเบิดท้องแตกตายมียาพิษอยู่ข้างในเป็นเคมีอาวุธชีวภาพ
เออแล้วไงต่อ
ท่านเลยถือเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามแน
อ๋อ่ปู่ตาสึตาไฟอืม
หรือตาไฟ ส่วนปู่ตาวัวเนี่ยท่านมีเมตตามหานิยม
ค่ะ
ท่านจะคอยช่วยคอยอะไรท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะมีหินสีหินเนี่ยเอามาคลึงที่ลูกตาแล้วสามารถเป็นหินดูดหินดวงแก้ว คลึงคลึงที่ลูกตาแล้วเอาลูกตาใส่เข้าไป
อะไรนะ
ตอนที่ลูกศิษย์ท่านเอามาให้อ่ะลูกศิษย์ท่านถามว่าเห็นไหมแสงกำไลบอกมันอยู่ใต้ส้วมก็บอกว่าท่านก็เลยท่านก็เลยให้ลูกศิษย์หยิบขึ้นมาหยิบมาเสร็จให้ไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วเอาไอ้ไอ้ลูกแก้วนั้นน่ะไปใส่ไว้ในนี่ใส่ไว้ในโหลน้ำผึ้งแล้วท่านก็หยิบขึ้นมาแล้วท่านก็คลึงคลึงแล้วท่านบอกให้ลูกแก้วไปหาลูกตาคนที่ตายมาแล้วปรากฏว่าก็ไม่เจอก็เจอตาวัวก็เลยเอาวัวมาแล้วก็ใส่เข้าไปท่านคลึงลูกแก้วเข้าไปก่อนเสร็จแล้วท่านก็เอาลูกตาใส่เข้าไปใส่เข้าไปปรากฏว่า
เดิมตาบอดหรือไงคะ
เดิมตาตาบอดก่อนตาบอดท่านเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ
อ๋อ
เออ นักเล่นแร่แปรธาตุจึงได้ถือว่าเป็นบรมครูด้านหมอประเภทหนึ่งที่จะรักษาคือท่านรักษาทุกอย่างหลายอย่าง มีละครเอ่อในการ์ตูนหรือในอะไรก็ตามที่เอาประวัติท่านมาทำอ่ะจะบอกว่าท่านเนี่ยเป็นนักรักษาคนขนาดขาดครึ่งตัวท่านยังเอาไอ้เนี่ยไปคลึงคลึงแล้วเอาตัวไปต่อกับหมาเออเอาตัวเอาครึ่งตัวคนไปต่อกับหมาบอกว่าไม่ให้ตายอะดีแล้วอยู่สร้างบารมีต่อ
อืม
นะมีคนหวังจะไปเอาโหลจากท่าน
โอ้โห
อันนี้จริงแต่ว่าถ้าเป็นปู่ฤาษีนารอดเนี่ยจะใจดีขอได้ทุกอย่างแต่ว่าท่านจะเป็นบรมครูโหรถ้าโดยโดย
อืม
โดยวิชาโหราศาสตร์แท้ๆเนี่ย
อืม
เจ็ดตัวสี่ฐานเจ็ดตัวสิบสองฐานอะไรก็ว่าไป
มันมีเจ็ดตัวสี่ฐานเจ็ดตัวเก้าฐานเจ็ดตัวสิบเอ็ดฐาน
เออเสียฐานก็ว่าไปแล้วก็
อืม
เวลาจะไหว้ครูฤาษีโหรน่ะที่สมาคมต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีฤาษีเนี่ยมาวางไว้เราก็เห็นกัน
เสียน
เสียนไม่ให้เสียนอย่างเดียวมีตัวด้วย
ฤาษีอะนะจริงๆอะนะ
อุรูปันขี้ผึ้งเลยมาวางอ่ะ
อ๋อนึกว่าฤาษีจริงๆใช่ใช่ใช่
จำได้ที่สมาคมหนึ่งที่อาจารย์โอไปเรียนจบมามาวางไว้อ่ะนะ
เอาหุ่นฤาษีอะเทวรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นอย่างนั้น
ไม่ไม่เป็นแบบตาตัวเท่าคนเลย
หุ่นปั้นอะไรเป็นปั้นขึ้นมาขี้ผึ้ง
ขี้ผึ้งขี้ผึ้งเออ
อ๋อค่ะ
นะตัวเท่าคนเลยแล้วแล้วผมก็ถามว่านั่นฤาษีอะไรเขาก็ขณะนั้นเขาก็ได้กล่าวยินดีอะไรกล่าวแสดงออกมาเขาบอกว่าปู่ฤาษีนารอดได้รับการว่าจดบันทึกเก่งวิชาโหราศาสตร์ไทยนะสั่งสอนผู้คนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียนโหราศาสตร์ไทยหรืออะไรก็ตามหรือเจ็ดตัวสิบเอ็ดหรือเจ็ดตัวสี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้อง
เป็นการใช้วันเดือนปีเกิดใช้ตัวเลขใช่ไหมคะ
ใช่
ในการคำนวณ
ใช่ถูกกำหนดไว้จึงมีเมตตามหานิยม
แล้วแล้วท่านมีศาสตร์ลายมือกับโหงวเฮ้งไหมคะอาจารย์ท็อป
มีท่านก็มี
อืม
พระฤาษีนารอด
ตำรานรลักษศาสตร์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ท่านมีหมดท่านมีหมดก็คือว่าในที่นี้ก็คือความรู้ทุกอย่างมีหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเรียนโหราศาสตร์เลยก็ตามอาจารย์โอจึงจำเป็นจะต้องเป็นคนครอบและผมจึงต้องเป็นคนครอบต่ออีกทีหนึ่งเพราะอาจารย์โอแกจะทำท่าอย่างนี้ก่อนพระฤาษีจะมาอย่างนี้ก่อนพอพอมาเสร็จแล้วอาจารย์โอเขาก็จะมือสั่นแน่แล้วก็จะหาวหาวเสร็จแล้วครอบพอครอบเสร็จแล้วก็หมดหน้าที่อาจารย์โอให้อาจารย์เนาะครอบแทนเอาพูดตรงๆนะ
อืม โอ้ ไม่มี ตอนนี้ก็อยากจะหาไม่รู้เป็นไร
นะ โดยที่ว่าพระฤาษีเนี่ยพูดตรงๆนะ
อื ม
ท่านเป็นผู้มีฤทธิ์มีเมตตามหานิยมแล้วท่าน
จะเราไม่น่าเพื่อหาวเลยนะ
แล้วท่านก็มีความรักกับลูกศิษย์นะพูดตรงๆและอย่างหนึ่งเวลาจุดธูปเก้าดอกโอมพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายาเตติยามปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายา
ค่ะ ค่ะ ทุติยัมปิภพโคนธรรมุนีเทวานะโมพุทธายะ
ตาติยามปีพระประโคนทัพมุนีเทวานโมพุทธายา
ตาติยัมปิภพโคนธรรมุนีเทวานะโมพุทธายะ
โอม นะโมพุทธายานามาพาทาจะภาคสะลือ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 นะและกล่าวถึงพระนามท่านองค์ปู่ฤาษีนารอดก็จะทำให้เราได้รับพลังงานความขลังจักระ นะความรู้ทั้งหลาย จะมีได้ก็ต่อเมื่อมีคู่ครอบมีผู้ดูแลเมื่อมีครูแล้วจงรักษาครูไว้ให้ดีโดยมีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปถามหน่อยดิ
อืม
อันนี้เป็นความ เขาเรียกอะไรอ่ะอยากให้รู้ไว้
อืม
คือคนเราเนี่ย
อืม
สมมติ มีมีเศียรปู่ฤาษีใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีการเรียนเรียนการอ่าโหราศาสตร์ใช่ไหม
อืม
ดั้งเดิมนะคะ
อืม
กับวิชาโหราศาสตร์อะไรก็ได้สักแขนงหนึ่งเนี่ยหรือว่าหลายแขนงก็ได้
อืม อืม
เราถ้าเราเลือกครอบปู่ฤาษีเนี่ย
อืม
โดยที่เราไม่เรียนโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
เราจะมีญาณสามารถรับรู้อะไรแบบว่าอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าถ้ามีถ้ามีเขาเรียกญาณบารมีหรือมีองค์นะที่อยู่ในตัวนะ
อ่ามีองค์มีองค์เป็นปู่ฤาษีแต่ว่า
ใช่
ไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เลยนะไม่ได้อ่านตำราอะไรเลยอะจะมี เขาเรียกอะไรวิชาที่ไปโหไปทำนายคนได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าเป็นองค์ลงอ่ะมันมีนะถ้าเป็นองค์ลงมันมีนะ
เหรอ อ๋อองค์ลงได้
มันมี มันมีองค์ลงมันมีได้แต่ว่าความรู้มันจะไม่แน่นแต่ถ้าเกิดว่ามีวิชาโหราศาสตร์แล้วมีองค์ช่วยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ความรู้จะแน่นมีสองอย่าง
ใช่ค่ะใช่
คือคุณอย่างอย่าลืมอย่างหนึ่งกฎแห่งธรรมชาติก็คือหนึ่งผู้มีความรู้จริงมีศาสตร์แขนงนั้นจริงจะสามารถพยากรณ์และอยู่วงการนั้นได้ตลอดไป
นี่ไง
อืม
อ่าไอ้พวกที่ว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นสมาคมเป็นสถาบันใหญ่อะที่แบบ
อืม
สอนโหราศาสตร์แขนงต่างๆเนี่ยหลายวิชาเนี่ยค่ะ เขาเรียนจบไปแล้วนะ มันจะมีการจัดงานไหว้ครูขึ้นมาแล้วก็จะมีปู่ฤาษีเป็นเศียรเนี่ยแหละค่ะเศียรปู่ฤาษีเนี่ยเอาไว้สำหรับครอบลูกศิษย์ใช่ไหมคะอาจารย์ท็อป
อืม อ่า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 เอาละสำหรับรายการในรอบนี้
อืม แล้วแล้ววันนั้นก็จะเป็นวันแจกใบเกียรติเอ่อวุฒิบัตรที่จบเรียนจบไปนะคะแล้วก็ใช่
อืม เขาก็ว่ากันนะอืมอืมเอาละ
ตามสถาบันใหญ่ต่างๆนะคะ
อ่าท่านอาจารย์โอจะฝากอะไรไว้ไหม
อ๋อสำหรับอาจารย์โอ้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครจะมาเรียนนะคะวิชาไพ่ยิปซีกับอาจารย์โอ้เนี่ยอาจารย์โอ้จะครอบปู่ฤาษีให้นะคะ
อืมเอาละครับสำหรับใครที่ต้องการตรวจองค์ตรวจเทพก็ติดต่อสอบถามได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์เก้า
ค่ะ
สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ได้ตามนี้นะครับนะเอาละผมกับอาจารย์โอก็เดี๋ยวรอบนี้จะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในรอบถัดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ